สวัสดีครับ ผมนักเรียนเดินเรือ Pattharapong Mekusa ชั้นปีที่สองทับห้า ฝ่ายช่างกล วันนี้จะมานำเสนอเรื่องทฤษฎีของเทวินิน เป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าหนึ่ง อี ที สามสองสองหนึ่ง วัตถุประสงค์ของการนำเสนอเรื่องทฤษฎีของเทวินินนะครับ หนึ่ง เพื่ออธิบายและทำความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีของเทวินินได้ สอง เพื่อให้นักเรียนเดินเรือสามารถคำนวณวงจรไฟฟ้าของตามทฤษฎีของเทวินินได้
อ่ะนะครับ เรามาต่อด้วยกับทฤษฎีของวงจรของเทวินินและนอร์ตันนะครับ ซึ่งวงจรของเทวินินและนอร์ตันนะครับ จะเป็นวงจรของนักวิทยาศาสตร์สองคนนะครับ ที่คิดค้นวงจรง่ายๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งวงจรของเทวินินนะครับ ประกอบไปด้วยแหล่งจ่ายโวลต์และตัวต้านทานที่ต่ออนุกรมกันนะครับ ส่วนของนอร์ตันนะครับ จะประกอบไปด้วยแหล่งจ่ายกระแสและตัวต้านทานที่ต่อขนานกัน สองวงจรนี้มีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ที่มันเป็นวงจรเรียบง่ายที่จะมาแทนที่วงจรซับซ้อนของก็คือ Complex Network ได้ Complex Network กล่าวว่าสามารถให้ค่าโวลต์และกระแสกับตัวโหลดได้ เทวินินและนอร์ตันก็กล่าวเช่นนั้นเหมือนกัน คือให้ค่าโวลต์และกระแสกับตัวโหลดตัวเดิมได้เช่นเดียวกัน ซึ่งอย่างเช่นว่า Complex Network ให้ให้โวลต์กับโหลดเนี่ย ห้า โวลต์ เทวินินและนอร์ตันก็สามารถให้ ห้า โวลต์ได้เหมือนกัน Complex Network ให้กระให้กระแส ห้า แอมแปร์ เทวินินและนอร์ตันก็สามารถให้ได้เหมือนกัน กล่าวโดยรวมคือ วงจรของเทวินินและนอร์ตันเป็นวงจรที่ง่ายๆที่จะมาแทนที่วงจรซับซ้อนเอานะครับ เราก็จะมาหาหลักการหาของ V Thevenin V Thevenin หาจากอะไร หามาจากตัววงจรที่ซับซ้อนเนี่ยแหละครับ เขาก็จะให้ช่วงที่เราสนใจมา ช่วงที่ อาร์ แอล อยู่นะครับ แล้วเราก็ทำการหา V Thevenin ได้เลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าให้หาแรงดันที่ตกคร่อมในช่วงที่เราสนใจ โดยปลดโหลดและ Open Circuit ในช่วงที่เราสนใจ ในรูปวงจรนะครับ เป็นวงจรเนี่ยครับ เป็นวงจรที่ซับซ้อนนะครับ ก็คือ Complex Circuit นะครับ เนี่ยครับ เป็นช่วงที่เราสนใจ เป็นช่วงขั้วที่เขาสนใจ ตอนแรกจะเป็นตัวต้านทานอยู่ตรงเนี้ยครับ เราก็ปลดโหลดทิ้งครับ เราก็ปลดโหลดทิ้ง ทำการปลดโหลด จากนั้นเราก็ทำการ fix โวลต์เข้าไป ซึ่งตรงนี้เขาเขียนเป็น วี โอ ซี แต่มันคือ V Thevenin เนี่ยแหละครับ วี โอ ซี คือย่อมาจาก V Open Circuit นะครับ จากนั้นเราทำการ fix โวลต์หรือ Open Circuit เสร็จเนี่ยครับ เราก็ใช้วิธีการทางไฟฟ้านะครับ ก็คือ node หรือ mesh นะครับ อะไรก็ตามอะไรก็ได้นะครับ คำนวณหาโวลต์ในช่วงที่ตกคร่อมของขั้วนี้ให้ได้นะครับ เราก็จะเป็นอันได้ V Thevenin นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาหา R Thevenin นะครับ R Thevenin จะบอกไว้ก่อนเลยครับว่า R Thevenin แล้วก็ R Norton ถ้าโจทย์ให้มา R Thevenin นั้นนะครับ จะเท่ากับ R Norton เสมอ อันนี้คือทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ ต่อมานะครับ เราให้หา ในกรณีที่มีแต่แหล่งจ่ายอิสระ หรือไม่มีแหล่งจ่ายเลย แหล่งจ่ายอิสระก็คือเนี่ยครับ ไอ้กลมๆนะครับ แหล่งจ่ายอิสระ คือเขาบอกให้ ให้หยุดแหล่งจ่ายอิสระทั้งหมดในวงจรทิ้ง จากนั้นยุบวงจรในช่วงขั้วที่เราสนใจนะครับ ในช่วงขั้วก็คือ ช่วงที่เราไปปลดโหลดมานะครับ ไปปลดโหลดทิ้งมานะครับ ในกรณีนี้ก็เราต้องปลดโหลดทิ้งเหมือนกันนะครับ ซึ่งในที่นี้ในการหยุดแหล่งจ่ายอิสระครับ เราต้องหยุดทุกตัวนะครับ ไม่ใช่หยุดทีละตัวหรือหยุดบางตัวนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นแหล่งจ่ายโวลต์นะครับ มันจะประพฤติตัวเป็น short circuit นะครับ และถ้าเป็นแหล่งจ่ายกระแสนะครับ ก็จะประพฤติตัวเป็น Open Circuit นั่นเองนะครับ จากนั้นหยุดเสร็จแล้วเราก็ยุบวงจรนะครับ เราจะยุบโดยแบบขนานหรืออนุกรมก็ตามที่โจทย์ให้มา อันเป็นว่าเราได้ R Thevenin แล้วนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่เรากล่าวกันมาครับ เราจะไปทำในโจทย์ดูนะครับ ลองไปทำโจทย์ดูเป็นวงจรของเทเวนินนะครับ จะเป็นอย่างไร มี detail ยังไงนะครับ โอเคนะครับ เรามาลองข้อนี้กันนะครับ ก็คือข้อนี้เขาถามหา Thevenin equivalent นะครับ โดยเขาให้ช่วงที่สนใจมาคือ หนึ่ง กิโลโอห์ม คือตำแหน่ง หนึ่ง กิโลโอห์มเนี่ยครับ เป็นช่วงที่เราสนใจนะครับ ก็คือโจทย์ข้อเนี้ยครับ เขาต้องการให้เราตอบเป็นแบบวงจรนะครับ ไม่ใช่ตอบเป็นตัวเลขนะครับ ก็คือถ้าโจทย์ให้ให้หา Thevenin equivalent circuit นะครับ ก็ต้องตอบเป็นวงจรเนี่ยครับ ก็คือต้องเป็นแหล่งจ่ายโวลต์กับตัวต้านทานตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยครับ ก็จะเป็น Thevenin circuit แหล่งจ่ายโวลต์กับตัวต้านทานนะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็คือมันเป็น pattern นะครับ เขาก็ให้มาหมดแล้วล่ะครับ เขาคิดว่าให้หมดแล้วว่าต้องทำไง เราก็แค่หาไอ้ตัวเลขเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นตอนจบเราก็เอา หนึ่ง กิโลโอห์มเนี่ยครับ ที่เราแกะออกไปนะครับ มาแทนเข้าไปในวงจร เนี่ยก็เป็น หนึ่ง กิโลโอห์มที่เราสนใจนะครับ ซึ่งไอ้ หนึ่ง กิโลโอห์มตัวเนี้ย มันจะได้ผลกระทบจากวงจรเท่าเดิมนะครับ ยกตัวอย่าง ตรงเนี้ยครับ มีโวลต์ตกคร่อม ห้า โวลต์นะครับ พอเราไปเปลี่ยนไอ้โวลต์ที่ตกคร่อม ห้า โวลต์เหมือนกันนะครับ โอเค โอเคไหมครับ ก็คือเป็นวงจรง่ายๆนะครับ ที่ไปแทนที่วงจรที่ซับซ้อนได้ คือที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นการพูดถึงตอนจบเราสรุปกันยังไงนะครับ ก็เรามาหาการคำนวณของวงจร โอเคนะครับ เราก็มาเริ่มต้นโดยการหา V Thevenin นะครับ V Thevenin นะครับ หายังไง ง่ายมากข้อนี้ก็คือเราทำการปลดโหลดอย่างที่กล่าวมานะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนวงจรสักครู่นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้วงจรตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้สี่วงจรตามโจทย์เลยครับ แล้วจากนั้นเราก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกวงจรเป็นบวกลบ V Thevenin นะครับ ก็คือหาโวลต์ตรงนี้ให้ได้นะครับ เราก็จะทราบ V Thevenin แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก่อนอื่นเราก็สังเกตนะครับ สังเกตสายไฟตรงที่ สาม กิโลโอห์มตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นบริเวณที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าไหล เพราะเรา Open Circuit ไปแล้วนะครับ ตรงนี้กระแสจะไม่ไหลมา เพราะฉะนั้นตัวต้านทานเราจะมองเป็นส่วนหนึ่งของสายไฟได้เลย เราจะมองเป็น short circuit ได้เลยนะครับ ก็พอเป็น short circuit ปุ๊บเนี่ยครับ ก็ส่งผลให้ว่าตรงเนี้ยเป็นโหนด วี หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นโหนด วี หนึ่ง ด้วยเลย เพราะว่าเป็นบริเวณเดียวกันแล้ว เพราะเรา Open Circuit ไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นโหนด วี สอง ตรงนี้ก็ Reference Node นะครับ ซึ่งตอนนี้ V Thevenin ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งลบศูนย์นะ เราก็ทำการเริ่มต้นตั้งสมการนะครับ ก็จะได้ว่า ซิกมา i เท่ากับ ศูนย์ นะครับ พิจารณาที่โหนด วี หนึ่ง นะครับ จะเป็น วี หนึ่ง ลบ วี สอง ส่วนด้วย สองพัน นะครับ ลบ สอง ส่วนพันก็ สอง มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนทางขวามือก็ไม่มีกระแสไหลก็เท่ากับ ศูนย์ ได้เลยนะครับ ช่วงเนี้ยครับ ช่วงที่เรา Open Circuit ไป ต่อไปโหนด วี สอง นะครับ วี สอง ก็นะครับ เราก็จะไม่วิเคราะห์นะครับ เนื่องจากว่ามีข้างหนึ่งครับ เป็นแหล่งจ่ายโวลต์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น reference node นะครับ เราก็จะตั้งอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็น สี่ โวลต์ เท่ากับ วี สอง ลบ ศูนย์ นั่นเองนะครับ โอเค เราก็จะทราบเลยว่า วี สอง เท่ากับ สี่ ไปแล้วนั่นเองนะครับ เป็นสีดีกว่า อ่า เท่ากับสี่ โอเค เราก็จะทราบสมการแล้ว เราหา V เทหนึ่ง ได้ เราก็จะทราบ V เทวานินครับ โอเค เรามาคิดเลขตรงนี้กันนะครับ เป็นสี่นะครับ เราเอา หนึ่งพัน คูณตลอดนะครับ ก็จะกลายเป็น V หนึ่ง ลบสี่นะครับ หนึ่งพัน คูณตลอดได้เท่าไหร่ ก็จะเป็นสองนะครับ เท่ากับสองครับ ย้ายข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะได้กับ V หนึ่ง ลบสี่ เท่ากับสี่นะครับ เราจบ V หนึ่ง เราจะเท่ากับแปดโวลต์นะครับ ก็จะเท่ากับ V เทวานินนะครับ นี่จะเป็นการหา V เทวานินเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ อ่านะครับ เรามาพิจารณาหา R เทวานินกันนะครับ ในช่วงต้นคลิปที่ผมอธิบาย R เทวานินหายังไง เราลองย้อนกลับไปนะครับ นี่นะครับ การหา R เทวานินคือให้หยุดแรงจ่ายอิสระทั้งหมดในวงจรนะครับ จากนั้นยุบวงจรในช่วงขั้วที่เราสนใจ ก็คืออย่างนี้เลยครับ สี่โวลต์เป็นแรงจ่ายอิสระ เราก็กลายเป็น short circuit ไปนะครับ ต่อมาก็เป็น สอง กิโล กิโลโอห์ม ต่อมา สอง มิลลิแอมป์นะครับ เป็น Open Circuit นะครับ โอเค ต่อมา สาม กิโลโอห์ม ตรงนี้โหลดเรายังไม่นำมาพิจารณา เราก็ปลดโหลดทิ้งไว้ก่อนนะครับ นะครับ ต่อมาเราต้องการยุบวงจรในช่วงขั้วที่เราสนใจนะครับ เนี่ยเรามองเข้าไปนะครับ R เทวนินเห็นอะไร เห็นตัว สอง กิโลโอห์ม และ สาม กิโลโอห์ม อนุกรมกัน เราก็จับมันมา สอง กิโลโอห์ม บวก สาม กิโลโอห์ม เท่ากับ ห้า กิโลโอห์ม เพราะฉะนั้นนะครับ R เทวนินก็จะเท่ากับ ห้า กิโลโอห์ม โอเคนะครับ เอาเป็นว่าเราก็ได้ข้อมูลครบมาหมดแล้วนะครับ ก็คือ V ของเทเวนิน ได้ แปด โวลต์ R เทเวนิน ได้เท่ากับ ห้า กิโลโอห์มนะครับ จากนั้นนะครับเรานำมาต่อคำถามนะครับ คือเราต้องจำ pattern มันให้ได้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงก็คือแหล่งจ่ายอิสระนะครับ ต่ออนุกรมกับความต้านทาน ที่เราได้ที่เรายุบวงจรมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไม้เปิดอย่างนี้เลย โอเค ตรงนี้แหล่งจ่ายอิสระ V เทเวนินได้เท่าไหร่ แปด โวลต์ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น R เทเวนินก็คือ ห้า กิโลโอห์มนะครับ จากนั้นนะครับโหลดที่เราแกะไปนะครับ เราก็นำกลับมาใส่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่นะครับก็คือวงจรสมมูลของเทเวนินก็จบกันไปแล้วนะครับ โอเค
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการอธิบายและการคำนวณวงจรไฟฟ้าตามทฤษฎีของเทวินิน หากมีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too long. Cruel, cruel world, I'm gone.